เราขอย้อนกล่าวมาถึงองค์พระราชบุตรชเวลอง และองค์พระกนิษฐาสุรัตวดี
เจ้าพี่ เป็นยังไงบ้างเพคะ
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่แต่พี่เจ็บใจมากกว่าอลองยาไม่น่าทำแบบนี้กับพี่
พระไทยเย็น เจ้าพี่พระไทยเย็นๆก่อนเพคะ
ไอ้เจเรชายมึงนี่เนาะขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบัดนี้สามารถจับตัวกบฏอลองยาได้แล้วพระเจ้าค่ะ อยู่ทางพระหัตถ์ซ้าย
ไอ้น้องชั่ว
เจ้าพี่ หม่อมฉันขอเถอะเพคะ ท่านพี่อลองยาทำผิดไปแล้ว อย่างน้อย ก็เห็นแก่วิญญาณของเสด็จพ่อที่ท่านจากไป เขาคงไม่อยากให้เราทั้งสามคนมาทะเลาะกันหรอกเพคะ
ใหญ่บังอาจ ประมาทจิต คิดเยี่ยงเจ้า ดูถูกเราชเว ลองเป็นหนัก หนา จึงร้องสั่ง จะเรชาย
พระเจ้าค่ะ
อย่าได้ช้าง สักแผลเป็นที่นา ไล่จากวังสุดทาง เดิน สักหน้ามันเราเนรเทศออกจากเมืองไป พี่จะไว้ชีวิต
มาโดนมีดกรีดเนื้อ ต้องนั่งเหงื่อแตกซิก ผมก้มหน้า ไม่กล้ากระดิก ยอมให้ มันจิก หนังหัว จะก่อสงคราม ตามล่า แล้วกลับ มาเคาะ เลี้ยงตัว มีความสุขเลย เอาได้เจอกันนะ
อะไร
ขอพระทัยช่วยไว้ชีวิตเพคะ
ต้องขอขอบใจท่านนะ
พระเจ้าค่ะ
เห็นชราแบบนี้ยังมีเรี่ยวแรงนี่ท่านจับกบฏอลองยามาได้ใช่ไหมเนี่ยท่านนะ
คือกล้าหม่อมฉัน ไม่ได้จับได้พระเจ้าค่ะ
อ้าวท่านไม่ได้จับแต่คนที่จับก็คือ
แต่
โอ้โหแม่เจ้าโว้ย นั่งเตะท่าขนาดนี้ จะเรชายเอ้ย
พุทธเจ้าค่ะ
เจ้าใช่ไหมที่เป็นคนจับกบฏอลองยามาได้
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
อ้าว แล้วมึงนั่งเตะท่าทำไมเนี่ย
มึงนี่ อยากมีรูปหล่อๆลงเฟซบ้าง
เนี่ยเดี๋ยวนอกจากเลี้ยง
มึงมานี่เลย มึงนี่มันน่าจริง
ไปให้อาหารหมูเลยไป
มา
เลี้ยงม้าพะยะค่ะ เดี๋ยวจะให้มาเลี้ยงหมูด้วย
ไม่คนฆ่า
คนที่จับ กบฏอลองยาได้เป็นลูกศิษย์ของเพื่อนก้าวของฉันเองพะยะค่ะ
ปะโท ท่านน้าก็พามาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้า
มาแล้วพะยะค่ะอยู่ทางพระหัตถ์ซ้าย4 คนด้วยกันแต่ว่าตอนนี้มาแค่3ก่อนพะยะค่ะ
ฝีไม้ลายมือต้องฉกาจฉกรรจยิ่งนักเพราะว่าน้องยาน้องข้าเนี่ยเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถ
พระเจ้าค่ะ
ปะทะฝีมือกันเนี่ยต่อสู้กันเนี่ย เอาอยู่เลยใช่ไหม
ถูกต้องพะยะค่ะ
แล้วอยู่ไหน
โดยเฉพาะ นี่อยู่บนพระหัตถ์ซ้ายพะยะค่ะ มากัน4 คนแต่รออีกคนหนึ่งพะยะค่ะ
ไหนอะไรอีกคนหนึ่ง
กำลังมาพะยะค่ะ
เนี่ย3 ตัว 100กินอร่อยดีนะ
บ้า
คนไม่ใช่ปลา เขาบอกว่าเจ้าคือคนที่จับกบฏอลองยา
ผมฉันให้นามว่ามังรายพะยะค่ะ
คนที่ติดตามมา
มังชลูดพระเจ้าค่ะ
อีกคนน่ะ
นรธาพระเจ้าค่ะ
คนสุดท้ายอ่ะ
ลาตองวี
เรื่องอะไรมั่วไปหมด
ลาตองหรือลาเต้ไปแล้วมึงเนี่ย
ด้วยความดีความดีที่เจ้าจับกบฏอลองยา จะขอแต่งตั้งมังราย ให้เป็นถึงแม่ทัพคนใหม่
ขอบพระทัยมากพะยะค่ะ
ส่วนเจ้าคนที่ติดตาม
พระเจ้าค่ะ
ให้เป็นศาลาวัด
ขอเป็นอย่างอื่นได้ไหมขอเป็นบริเวณวัดเถอะ ศาลาวัดได้แต่คนทำบุญบริเวณวัดได้ที่จอดรถด้วย
เจ้าอยากเป็นอะไรสองคน
มึงอยากเป็นอะไร
หม่อมฉันขอเป็นผบ.ทบ.
เฮ้ย
ผบ.ทบ. ผบ.ทบ. ผบ.ทบ.
ผู้บังคับการบัญชาการทหารสูงสุด
การทหารบก
ทหารบก
ผู้บอกไทยบ้าง
หม่อมฉันขอเป็นปตทเฮ้ยพตท
พันตำรวจโท
พ่อค้าขายแตงทอด อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยถามคนมึง
ไม่ได้ไม่ได้ไปก่อนไปก่อน
ตั้งแต่บริเวณวัดเลยนะ
ไปก่อน
เงียบเชียว
โจ๊กจริงๆเลย
เจ้าอาจจะรู้จักท่านนะ
ข้างหลังแต่งตัวเลยข้างหน้าเละเทะแล้ว เร็ว
เจ้าอาจจะรู้จักมังราย บุคคลสำคัญในเมืองของข้าชเวลองยังมี ทั้งสี่คนทำความรู้จัก
เป็นอะไร
พระคณิษฐาของข้าสุรัตวดี น้องของพี่แม่ทัพคนใหม่ของเรา ชื่อว่ามังราย
ท่านนะดูมันจะชูไหมเนี่ย มันจะชูเนี่ยไอ้คนเนี้ย ระวังไว้
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวมันต้องร้องอะไรอยุธยาแน่เลย
เมื่อตาทั้งสองมองเห็นใจ พี่เต้น ตึก ตึก
เฮ้ยเรียกรถพยาบาลหัวใจเต้นช้าแล้วเร็วๆ
ไอ้จ๊ะ ตอนเขา
อ๋อ
ไอ้ชิบหายเขาเอื้อน กูก็ลุ้นไปด้วย
ผมก็ไม่รู้ เห็นเต้นช้าผิดปกติ
จะหายใจคว่ำหมด
สองตาสะดุด หยุดกึก เธอดูรู้สึก สวยโก้
นึกว่าสวยพี่ลึกจะตกไปคว่ำ
มึงเป็นนางเอก
ไม่ได้
ดูผิวพรรณ มาผุดผาด เหมือนคน วัดลาด ชะโด
โอ้ย อายทุกที่เหมือนกันนะ
เชิญแม่ทัพคนใหม่
พนม เป็นเนื้อ เขา พ่อจะ เส เสียงเหมือนนก กาละเวกจริงนะเพลง คนกู
สุดยอด
เขาส่องสายตา มาจ้อง หญิงได้ แต่ท่อง นะโม
องค์หญิงจะเข้าวัด บอกให้ร้องคำลงหน่อยมึงก็ไม่เชื่อ
เออคำลงมันมี
อะไรอ่ะ
ลงอะไร
พระเอกรูปหล่อไม่เสียเวลา
เออ
รูปร่างเหมือนปลาเทโพ
ผมถีบหงายท้อง
ปลาเทโพ
น่ารักซะด้วย แม่ทัพคนใหม่มังลาย เรือนประธานยังสร้างให้ไม่ทัน เมื่อเป็นเด็กของท่านนะ ก็ให้มังลายและพรรคพวกไปอาศัยอยู่บ้านท่านนะก่อนก็แล้วกัน
รับได้เก้าพะยะค่ะ พระองค์
ไอ้เลว
ตายแล้วพี่พงษ์พูดอะไรไปเนี่ยตายแล้วตาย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  เอาสิเอา ไอ้บางลายอยู่หน้าพระพักของพระองค์ท่านเห็นน้องสาวเจ้าทำตาเล็กตาน้อยเอาสิเอา แล้วให้ไปอยู่บ้านฉันฉันมีลูกสาวสุมามานแล้วจะไปเจอลูกสาวฉันจะทำยังไงเอาสิเอา ตายตายตายแผล
ถ้าผมร่วงอีกหน่อยตายมึง
ครับกูก็ว่ากูไม่รอด
นี่ข้าพเจ้า
เดินไม่ยกตีนเลยมึงอะ
ทะลุสวาทอะไรออกไปเนี่ย
โอ้โหพลุสวัสด
อันความรักหัสเดิมของข้า
โอ้โห
ที่แอบมีใจปฏิภาค เพราะธรรมนูญหัวใจทั้งสี่ห้อง
โอ้โหราชาศัพท์
ยังคิดถึงแต่สุมามาน เมื่อคนหล่ออย่างมังลาย เจอคนสวยอย่างสุมามานข้าพเจ้าชเวลองก็ไม่ถึงกับสิ้นพระชนเลยหรือนี่
ไม่นานหรอกตายมึงอะสภาพเหมือนหมาเป็นมะเร็งเงี้ยตาย
เอาใจเอก
ตายแล้ว พระองค์ท่านให้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ให้อยู่
เออ
ให้ไปอยู่บ้านของท่านนะแล้วบ้านท่านนะมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง
เออ
ลูกสาวเขาชื่อว่าสุมามานเนี่ยข้าแอบรักมาตั้งหลายปีแล้วแล้วถ้าหากว่าไอ้มังรายคนหล่อไปเจอกับสุมามานคนสวยเขาไม่รัก
ตายถ้าเล่นอย่างเงี้ยกูตาย
โอ้
จริง
ย
โอ้ยให้มันซุ่มซ่ามจริงๆ
กีตาร์ล่วงเก็บอีก
กินเลย
อะไรคนบ้าอะไรกินกีตาร์
ตายแล้วจะพี่ต่างอะไรออกไปรู้หรือเปล่าว่าสุมามาถ้าอยากกลับบ้านก็ต้องไปเจอกับมังรายขนาดเจอฉันยังส่งสายตาแบบนี้ไปเจอกับสุมามาหญิงอกหักแน่ๆตายตายตาย
ตายตาย ปีนี้ดังแล้วนะ
ทำไมอ่ะชื่อเสียงฮะ
เยี่ยวดังมากเลย
เอาละ
มันปวดอั้นไม่ไหว
ข้าเป็นผู้นำพูดคำไหนย่อมเป็นคำนั้น มังราย ไปอยู่บ้านท่านน้าก่อนก็แล้วกันทุกคนแยกย้ายน้อง
ไปเฮ้ย
ทีหลังจะทำอะไรอย่าให้มาได้ยินนะ
ไปนะ
โอ้ท่านนะ ท่านนะให้ไอ้มังรายเนี่ยไปอยู่บ้านท่านนะระวังลูกสาวของท่านนะไว้เถิด
มึงไม่ได้ฟังเหรอเจ้าเขาสั่งมากูไม่ให้มันไปมึงจะบ้าหรือไง
ก็บอกไปสิว่าไม่ให้อยู่
ไม่ได้กูขัดคำสั่งเจ้าไม่ได้เข้าใจไหม
น้าก็รู้ ว่าข้าเจเรชัย
เออ
รักลูกสาวของท่านน้าอยู่อะ
เออกูรู้แต่มึงไม่คู่ควรกับลูกกูไปเลยไป
ดูให้ดีแล้วกัน
เออ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมึงรู้จักบ้านกูเหรอวิ่งนำหน้ามาเลยรอก่อน
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับเราขอ